ไปต่อกันดีว่านะครับจากข่าวเฉลิมพระเกียรตินครศรีธรรมราชนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไปกันเทสุราษฎร์ธานีกันมั่งนะครับทางผู้ว่าสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการลงนามในสัญญา เอ็ม โอ ยู นะครับเป็นโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกระดับตติยภูมิเป็นอาคารคอซ่อลอเก้าชั้นเก้าชั้นนะครับก็คือเป็นโครงสร้างตานแผ่นดินไหวด้วยนะ
อืมค่ะ
ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งถ้าแล้วเซตนี้ก็จะสามารถรองรับผู้ป่วยได้มากกว่า สามพัน คนเลยนะครับ ไปกันที่ห้องประชุมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู กับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกเป็นอาคารคอซ่อลอเก้าชั้น เป็นพื้นที่ชายซอยประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะครับลักษณะก็คือจะเป็นโครงสร้างเถตานแผ่นดินไหวด้วยนะครับผมงบประมาณกว่าหกร้อยเจ็ดล้านบาท
อืมค่ะ
เป็นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พวกพันปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และก็ผู้รับจ้างโอนแต่แล้วนี้ไม่สามารถที่จะดำเนินก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกำหนดได้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้บอกเลิกสัญญาจ้างบริษัทเดิมและก็ได้เริ่มประกวดราคาจ้างโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกก็ได้บริษัทนี้แหละก็คือบริษัทไทยโพลีคอนจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้ยื่นข้อเสนอราคาต่ำสุด จนแหลกวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับแจ้งผลการเห็นชอบในเรื่องนี้และก็ได้นำมาประกาศผู้ชนะการเสนอราคาและก็แจ้งให้ผู้ชนะการประกวดราคามาทำสัญญานะครับโดยครั้งนี้จะมีผู้สังเกตการเข้าร่วมสังเกตการในการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารสัญญาทุกขั้นตอนและก็จะมีการลงนามในข้อตกลงคุณธรรมด้วยนะเขาเรียกว่าข้อตกลงคุณธรรมสามฝ่ายนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเจ้าของโครงการมีผู้สังเกตการและก็รวมถึงผู้รับจ้างด้วยครับ
อืมค่ะด้านนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็บอกว่าการดำเนินการก่อสร้างอาคารขอสลเก้าชั้นนี้ได้ดำเนินการมานานแล้วแต่ว่าบริษัทเดิมขาดสภาพคล่องทางการเงินทำให้ต้องยกเลิกสัญญาไปและในวันนี้ก็ได้มีบริษัทไทยโพลีคอนจำกัดมหาชนเข้ามาดำเนินการก่อสร้างอาคารส่วนที่เหลืออีกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแต่ละชั้นก็จะแบ่งออกเป็นแผนกคาดว่าจะรับผู้ป่วยได้ประมาณ สามพัน ว่ารายนะซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาผู้ป่วยที่นอนรักษาในโรงพยาบาลตามหน้าห้องต่างๆได้แล้วก็ยังให้ผู้ป่วยทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเนื่องจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก็มีหมอผู้เชี่ยวชาญหลายด้านที่ให้การรักษาผู้ป่วยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
อืมครับผมอย่างที่บอกว่าถ้าอาคารหลังนี้เซ็ตนะ
อืม
รองรับคนถึง สามพัน ว่าคนเลยนะครับแปลว่าจะเกิดประโยชน์มากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันต่อทำให้มันเซ็ตเรียบร้อยนะอ่า
ค่ะ รอรอกันสักนิดอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับผมติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ